ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมจูนนะครับอยู่ในช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบ วันนี้เราอยู่กันที่ตัวอำเภอบ้านไร่เลยนะครับ ที่สำคัญบ้านไร่เป็นวิวภูเขาสวยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับผมมีจำนวนหน้าที่อยู่ที่3ไร่กับอีก85ตารางวานะครับซึ่งจะติดถนน ลาดยางเส้น3011เส้นนี้มุ่งสู่ตัวอำเภอบ้านไร่นะครับ แล้วณตอนนี้นะครับบ้านไร่ก็กำลังขยับขยายเป็น4เลนนะครับผม และนี่ก็คือโฉมหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับผม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะครับ ที่ดินโซนนี้นะครับก็จะห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่เพียงประมาณ2กิโลเมตรเองนะครับผม ที่ดินบริเวณนี้แล้วก็ในโซนนี้นะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยมีใครบอกขายนะครับ เพราะว่าเป็นที่ดินที่กำลังขยับขยายนะครับ และที่สำคัญนะครับที่ดินในโซนนี้นะครับก็จะมีราคาสูงนะครับผมเพราะว่าเป็นโซนที่เขากำลังนิยมแล้วก็ เปิดกิจการต่างๆไม่ว่าจะเปิดรีสอร์ท แล้วก็เป็น ร้านค้าขายพวกอุปกรณ์การเกษตรทุกชนิด แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์การก่อสร้างนะครับตรงนี้ก็ขยับขยายกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองการทำเลนะครับผมที่จะเปิดกิจการในตัวอำเภอบ้านไร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นทางเลือกของท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูฝั่งทางด้านล่างกันบ้างนะครับว่าในแปลงมีอะไรกันบ้าง และนี่ก็คือหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ผมวัดไว้หน้าแปลงที่ดินของเราก็จะประมาณได้20เมตรนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูภายในแปลงเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ภายในแปลงที่ดินของเรานะครับ ทางเจ้าของก็ได้ปลูกพวก ทุเรียนเงาะไว้ซึ่งยังต้นก็ยังไม่โตนะครับผมยังไม่ได้โตเต็มที่ ก็จะมีพวก ส้ม ส้มขาวแตงกวา แล้วก็ จะเป็นพวก ลิ้นจี่นะครับผมลิ้นจี่ก็มีนะฮะ จริงๆแล้วที่ดินในโซนนี้นะครับ ก็จะเหมาะก็คือก็จะเปิดกิจการ แล้วก็เปิดรีสอร์ทก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายของหรือเปิดรีสอร์ทเปิดห้องพักนะครับผม เพราะว่าบริเวณใกล้ๆนี้ก็มีรีสอร์ทอยู่หลายแห่งอยู่เหมือนกันนะครับผม แปลงที่ดินทั้งสองฝั่งนะครับ ผมก็จะมีเสาล้อมรั้วไว้เป็นที่เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ชัดเจนครับสำหรับหลักเขตนะครับผม ภายในแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะมีบ่อน้ำตื้นไว้ให้1บ่อนะครับผมซึ่งบ่อนี้เขาก็ใช้ไว้รด พวกต้นไม้นะครับผมสูบน้ำไม่แห้งนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูในฝั่งทางด้านท้ายแปลงกันบ้างนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผม ครับส่วนทางด้านหลังของแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะติดถนนคอนกรีตนะครับผม แปลงที่ดินของเราติดถนนเลยนะครับผมเนี่ยตรงโล่งๆก็คือแปลงที่ดินของเรานะครับ ติดถนนคอนกรีตเลยนะครับผมเป็นถนนคอนกรีตของหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับผม สามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงแล้วก็ขอบเขตแปลงที่ดินกันอีกครั้งนะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือ เป็น หมู่บ้านขนาดใหญ่แล้วก็รวมทั้งเขาขยับขยายกิจการออกมาจากตัวอำเภอบ้านไร่นะครับ และทางเส้นนี้นะครับก็ไป ตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับขึ้นสู่ภาคเหนือนะครับในฝั่งทางเส้นนี้นะครับผม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ทำเลที่จะเปิดกิจการในตัวอำเภอบ้านไร่ของเรานะครับผม ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ เหมาะที่สุดนะครับที่จะเปิดกิจการนะครับผม เพราะว่าที่ดินในโซนนี้นะครับไม่ค่อยจะมีบ่อขายนะครับ สำหรับเรื่องขอบเขตแปลงที่ดินนะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับผม สำหรับเรื่องราคานะครับทางเจ้าของได้บอกขายไว้นะครับผมในราคา 4,500,000 บาทนะครับหรือท่านผู้ชมสนใจก็สามารถมาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับผม สนใจก็มาดูพื้นที่จริงกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ขอจากท่านผู้ชมไปได้เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีนะครับ